วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สี อืม วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์ อืม
ย่าทำการบ้านอยู่กา ฮึปี้จ้วยก่อ ย่า ดอยสีหยัง
ก็สีเขียวกะปี้
แล้วท้องฟ้าโด้ สีหยังล่ะ
ก็สีฟ้ากะปี้
และสีที่หันบะเดี่ยวนี้มันเป็นจะอั้นอยู่ก่อ
อืม ก็บ่นะปี้
น่ะ หันล่ะ ดอยที่เกยหันก็เปลี่ยนสี ท้องฟ้าที่เกยสดใสก็บ่ใจ้เหมือนเดิมละโด้ มีก็ฝุ่น เราคือคนธรรมดาเหมือนกันกู้คน ใจ๊ชีวิตเหมือนกันกู้วัน ตี้อยากกินอาหารตี้อร่อย อยากมีสุขภาพตี้ดี อยากมีฮอยยิ้มตี้นักกว่าน้ำตา แต่ตอนที่เรากำลังใจ๊ชีวิตแบบปกติ เราต้องปะกับอากาศที่โคตรแย่ ปี้ถามแต๊แต๊นะ มันเป็นความรับผิดชอบของเรากา ก็หวังว่าคงบ่ต้องถึงขั้นซื้ออากาศหายใจละก้า ย่า ย่าฮักตัวเก่าก่อ
ฮัก
ปี้ก็ฮักเหมือนกันนะ แต่คนหมู่นั้นน่ะ มันบ่ฮักแม้กระทั่งคนใกล้ตัวของมัน เยียะได้จะใดก่อน เราก็แค่ต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ แล้วก็ชีวิตที่สดใส ฮึเมินกว่านี้ก็ตะอั้น อย่า บ่ว่าชีวิตจะเลวร้ายตะใด เฮาห้าม <coughs> หมดหวังกับชีวิตเด็ดขาด <coughs> เลยแหละ
คงจะดีมาก ถ้าชีวิตที่สั้นลงของผม สามารถเป็นกำลังใจ และเป็นพลังชีวิต ให้กับคนที่มีชีวิตอยู่